ระวังดีครับน้อง น้องๆ มาอยู่กับเอ็กกับคุณน้ำฟรีไฟนะ มาอยู่กับน้องๆ CGG1 นะครับ หรือว่าจะกิน เอา โอ้โห โอ้โห อะไรครับ อะไรครับ โอ้โห เจาะไอวอลเนี่ย เจาะไอวอล ปืนเจาะไอวอลเลย น้องๆ น้องๆ ระวังดีครับน้องๆ ปืนเจาะไอวอล ไม่ใช่ถาวรนะครับ ไม่ใช่ถาวร FWM โอ้โห โอ้ สกา ไม่ใช่สกา FWM นะ โอ้โห น้องๆ น้องๆ โหดมากเลยน้อง ทางนี้นะน้องๆ น้องๆ โอ้ เราจะซุ่มรัวๆ เลยครับ เราจะซุ่มรัวๆ เลย รัวอะไรก็ไม่ได้ จะซุ่มเอาอีนี่เลย รัวๆ เลย เอาซุ่มรัวๆ เลย ซุ่มรัวๆ เลย โอ้ โอ้โห อะไรเนี่ย สกาลูกซองเนี่ย ไม่โหดจังเลย เราจะซุ่ม โอ้โห ซุ่มรัวๆ เลย ซุ่มรัวๆ เลย ซุ่มรัวๆ เลยครับ โอ้โห อะไรเนี่ย มายุงเลย โอ้โห กดนางนี่ โอ้โห มากเลย นางน้อย ชื่อว่านางน้อย นางน้อยดี ตอนนี้นะ นางน้อย โห สุดโหดอ่ะ ตอนนี้นะ นางน้อย อะไรนะเนี่ย โอ้โห เราจะซุ่มเอาอะไรก็ไม่รู้เลย เอานางน้อยนี่ใส่หมวกดิ เอาตัดดีกว่า ตัดดีกว่า ตัดดีกว่า ได้นะ หรือว่าเดี๋ยวนี้เฮาอยู่ป่าอยู่ดงอยู่ครับ อยู่ป่าอยู่ดงเลย จะเป็นอะไรก็ไม่รู้ นางน้อย นางน้อย อยู่ซื่อมานี่ มาอยู่กับนางน้อยนี่ โอ้โห จ้องดีกว่า ก็คนสวัสดีครับ มือถือเกมสาวเกลกากรุณาฟรีไฟร์ชันเลยครับ คันแรงนี่คนมีเงินเลยครับ ลงสีโรงงานเลย ว่าคนมันโหดดีวะ คนมันโหด ลงเอา ลงอันนี้เลยครับ ลงอะไรเนี่ย โอ้โห ลงนี่เลย ลงฟลิกดีกว่า ไม่ใช่ฟลิก ไม่ใช่ฟลิก เอาลงฟลิกดิ หรือว่าเฮาจะยิงบอสนี่ หรือว่าบอสจะคนโหดดิ หรือว่าเฮาจะตายก่อนมัน จะมาจะโหดจังได๋อะ โหดหรือเปล่า โหดหรือเปล่า ตอนนี้ครับ อุ้ย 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 มีคนหนึ่ง มีคนหนึ่ง มีสองตัว สองตัวลงมา สองตัวลงมาดิ ลงมาดิ เอาเกาะลงมาได้ก็โดดอะ ลงมาได้ก็โดด เอา MP เนี่ย MP MP ถาวรเนี่ย ไม่ใช่ถาวรเนี่ย โอ้โห กดลากเลย เอาหมวก หมวกสองนี่ กระเป๋ายังไม่มีเลย เอา มีแต่ เฮาอยากได้ปืนยิงไกลไม่ได้เลย มีแต่ปืนยิงไกลไกลๆ ดิ มาดิ ผมจะเอา EWM เนี่ย หรือว่าไม่ใช่ EWM นะ ปืนเจาะไอวอลเนี่ย หรือว่ามันเข้าไอวอลไปได้ หรือว่าเราจะเจาะไอวอลเลยครับ เจาะไอวอลเขาเลย เราจะลองดิ ลองยิงเขาโปรเลย เอา กระเป๋า 3 กระเป๋า 3 ดิ กระเป๋า 3 ดิ อย่างนี้นะพี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวผมจะติดตามให้ โทรศัพท์เครื่องหนึ่งดิ หรือว่าหัวเว่ยดิ เอาซัมซุงก็ได้ดิ อย่าลืมติดตาม มีคน มีคน อย่าลืมติดตามให้นี่นะ เรียบร้อยเลย หายใจขึ้นจะเป็นน้อย ป๊าบ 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 หายใจขึ้นนี่ครับ เป็นน้อยดิ โอ้โห เอา แต่ โอ้โห โดนโปรครับ โปรยัง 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 โปรอีกแล้ว โอ้โห ไม่ใช่สไน ผมว่า โอ้โห เจอ EWM เจาะไอวอลนะเนี่ย EWM เจาะไอวอลเลย ไม่ใช่ตั้งนานแล้ว เอา เกราะ 4 เกราะ 4 ผมมีแล้วเหรอ เกราะ 4 มันจะแตกเนี่ย ไม่เอา เกราะ 4 มันจะแตกนะครับ พ่อแม่พี่น้อง หรือว่าคน คือว่าผมเป็น CGG1 ที่สายโหดครับ ที่สายโหด CGG1 นะครับ ไม่ใช่ตั้งนานนะ เอา เจาะ โอ้โห ไม่โดน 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 คนเยอะมากเลย เปี้ย โอ้โห โปรอีกแล้ว โปรยัง โปรยัง โปรอีกแล้ว โปรอีกแล้ว โดนโปรยัง โอ้โห มีหลายตัวอยู่ ตัวอยู่ โอ้โห ปัง ปัง ชุกหมู่กัน โอ้โห ปัง โอ้โห ชุกหมู่ยัง โอ้โห อีกแล้ว โปรอีกแล้ว โปรอีกแล้ว ไม่ใช่โปรเนี่ย ผมไม่ได้เล่นโปรหรือยัง โอ้โห โปรอีกแล้ว ไม่ใช่โปรเนี่ย เราจะเอาปืนเจาะไอวอลดิ หรือว่าเขามีคนมา ปืนนี้ไม่ใช่ ผมจะเอาปืนเจาะไอวอลเลย หรือว่านี่เขา มันแตกนะ เอาปืนเจาะไอวอลดิ วางไง ทางนี้นะ พ่อแม่พี่น้อง โอ้โห ตรงนี้นะ โอ้โห มีคนจุดหนึ่ง โอ้โห โปรยัง โปรยัง ไม่ใช่โปร โอ้โห ไม่ใช่โปร โดน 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 ถืกยิงอยู่ โอ้ มีเพื่อนไปชุบดิ มีเพื่อนมันไปชุบดิ ไม่ใช่ชุบ เอ้า ตอนนี้เราได้เจ็ดคนอยู่ โอ้โห เจ็ดคิวอยู่ ไม่ใช่คนนะครับ เจ็ดคิว ผมบอกผิดเลยครับ ไม่ใช่ตั้งนาน โอ้โห ไม่ใช่ตั้งนานแล้ว ปังดิ ปัง โอ้โห มันใช่ดิ เมื่อกี้นี้ อยู่ตรงนี้ เอา ปัง โอ้ ทางหน้า ทางหน้าดิ ทางหน้า ทางหน้า โอ้โห ทางหน้าดิ ทางหน้าดิ ปัง ปัง โอ้โห ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนดิ ไม่โดน ปัง โอ้โห โอ้โห ไม่โดนหัวเลย โอ้ โปรอีกแล้ว โปรยัง โปรยัง โปรยังอะ โปรยังดิ ไม่ใช่โปรตัวนี้ โปรยัง โปรยัง โปรยังดิ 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 อะไรนี่นะ โปรยัง โปรยังดิ โปรยังดิ โอ้โห ไม่ใช่โดน โอ้โห กันไอวอลเนี่ย โปรยัง โปรยังอีกแล้ว โปร โปร โอ้โห โดนโปรแล้ว ไม่ใช่ โอ้ โปรอีกแล้ว โปรอีกแล้ว โอ้ โดน ไม่โดน ไม่ใช่โปรนะครับ ไม่ใช่โปรเลย ผมว่าจะยิงไอวอลดิ ปืนเจาะไอวอลมี โอ้ โปรอีกแล้ว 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 ทางไหน ว่าจะเจาะไอวอล ปืนเจาะไอวอลไม่มีเลย มีแต่ผมจะยิงไอวอลทีมดี โอ้โห เอ้า มันไปไหนเนี่ย เมื่อกี้นี้ตรงนี้ ไปแล้ว กดไปเลย เอา ลองดี ลองดี โอ้โห เดี๋ยวเราไปเก็บศพมันก่อน ไปเก็บศพมัน โอ้โห กดเยอะมากจังเลย ไอวอลระเบิดเนี่ย มันโคตรเอาระเบิดนี่ มันแดง โอ้ คนในไอดอปดิ ในโจในป้อม ป้อม โอ้ ไม่ ปัง ปัง โอ้โห ไม่โคตรปังเลยครับ ว่ามัน หรือว่ามันจะไม่โหดเนี่ย โหด โอ้โห โดดลง โอ้โห โปรยัง โปรยัง โปรอีกแล้ว โปรอีกแล้ว หรือว่ามีคนหนึ่งนะครับ หรือว่าสายซุ่ม เฮาจะสายซุ่มก่อนแป๊บเดียวดิ หรือว่าสายซุ่มแป๊บเดียว แป๊บเดียวนะ สายซุ่มแป๊บเดียว